พี่น้องที่รักวันนี้จะมาเพื่อนๆเจียวหอมกันนะคะ เจียวยังไงให้กรอบให้สวยนะคะ มาเรามาหั่นหอมนี่เราก็ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยนะคะ ทีนี้เราก็จะหั่นนะคะ ฝานทางยาวนะคะ แล้วแต่คนชอบนะคะ อันนี้ทางยาวค่ะ หนามากไม่ได้นะคะ หอมมันจะ สุกไม่เท่ากันค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ แล้วก็เตรียมทอดนะคะ ไปทอดกันค่ะ พอน้ำมันเริ่มร้อนนะคะ เราก็ใส่หอมลงไปค่ะ ต้องเอาน้ำมันร้อนเลยนะคะ มันจะได้ไม่อมน้ำมัน ต้องคนอยู่ตลอดนะคะเพื่อนๆ ทอดไฟกลางตลอดนะคะ ถ้าเราไม่ทอดไฟไปเอาไฟแรงก็ไหม้หมดนะคะ ทอดหอมในคนทอดไม่ไม่เก่งไม่ไหม้หมดนะคะเพื่อนๆต้องทอดไฟกลางค่ะ เสร็จแล้วเราก็ เตรียมตัวนะคะ เตรียมตัวเทเลยค่ะ เทเสร็จแล้วเอาไปอังพัดลมเลยนะคะไม่งั้นเขาเขาจะไหม้เกินไปค่ะ เราก็หยุดหยุดเทเลยค่ะ เดี๋ยวเขาก็จะไหม้เกินไปนะคะ รีบไปอังพัดลมก่อนนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ไปอังพัดลมประมาณห้านาที เราก็จะได้หอมเจียวหอมกรอบอร่อยลองทำนะคะ ไม่ยากค่ะ เห็นไหมคะ กรอบมากค่ะ หอมด้วยนะคะ ทำเองแล้วก็จะได้ล้างอันไหนเป็นเชื้อราล้างไม่ออกแล้วก็ทิ้ง มันก็จะได้ความสะอาดเนาะ ทำเองดีกว่า ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามกดไลค์กดแชร์ ขอให้ทุกท่านเฮงๆปังๆ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ